ก็จะมีเรื่องของการจัดการความเป็นกลางนะคะ แล้วก็เรื่องของการรักษาความลับนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องเอ่อข้อกำหนดระบบการจัดการทั่วไปค่ะ แล้วก็การทบทวนโดยฝ่ายบริหารค่ะ โดยกำหนดการตรวจประเมินของกลุ่มแปดเรานะคะ ในการตรวจประเมินกลุ่มผู้บริหารสูงสุดนะคะ ก็จะเริ่มเปิดการประชุมนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง เก้าโมงค่ะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ และหลังจาก เก้าโมงนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มตรวจประเมินตามข้อกำหนดค่ะ โดยจะมีอ่าข้อกำหนด สี่จุดสามจุดหนึ่ง นะคะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ถัดไปค่ะจะเป็นข้อกำหนดเอ่อ เจ็ดจุดสาม ค่ะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ถัดไปค่ะจะเป็นข้อกำหนด สิบจุดสองจุดหนึ่ง ค่ะ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง แล้วก็ข้อกำหนดสุดท้ายค่ะ สิบจุดสองจุดห้า ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ และหลังจากนั้นค่ะเอ่อเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ จะอ่าเป็นกำหนดการในการสรุปผลนะคะ ระหว่างคณะตรวจประเมินค่ะ แล้วก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงค่ะ ก็จะเป็นการประชุมปิดการประเมินค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการลักษณะของการวางแผนนะ ข้อกำหนดบวกกับเอกสารนะคะ ก็จะมี สี่สามหนึ่งเนอะเป็น พี ศูนย์แปด เจ็ดจุดสาม ก็เป็น
พี หนึ่งสองค่ะ
พีสิบสองนะคะ แล้วก็ สิบสองห้า ก็เป็น พี สิบห้า นะ อ่ะ โอเค นะคะ แล้วก็เลือกผู้ตรวจก็คือ สอง สาม สี่ ห้า ได้ ยกเว้นตัวเขาเองนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นผู้ถูกตรวจนะ ก็ระยะเวลาก็ประมาณนี้นะ ส่วนมากผู้บริหารตรวจไม่เยอะ เต็มที่ก็ชั่วโมง สองชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นถามเรื่องแนวนโยบายความมุ่งมั่น